สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูงาน ที่ทำส่งลูกค้าก็นี่ก็จะเป็น รางอลู ตัวนี้จะสิบ สิบเก้า สิบเก้าครับ ที่ทำอยู่ก็มี <coughs> สิบเก้า สิบเก้า ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนแล้วก็ จะเป็นปีกโรลเลอร์เป็นระบบลูกปืน จะลื่นมากเลยครับตัวนี้ ก็เป็น ตัวสี่สิบเซนนะฮะลูกปืนสี่สิบเซน ปีกสี่สิบเซน ทิ้งปลายอยู่ ที่ประมาณ ยี่สิบเซน ตัวชักมันอยู่ที่แปดสิบ ประมาณยี่สิบห้าครับ ก็ทำเรื่อยๆนะฮะตามคิวครับผม ระบบลูกปืนระบบธรรมดาราคาก็ต่างกัน เพราะว่าลูกปืนนี่ก็ต้อง เพิ่มลูกปืนไปอีก เป็นสแตนเลสนะฮะชุด ชุดลูกล้อเป็นสแตนเลสแล้วก็ลูกปืนบนล่างอย่างละลูกสองข้างก็สี่ลูก นี่ก็ของพี่อะไรไม่รู้แม่บ้านเขา จัดคิวผมทำอย่างเดียวเดี๋ยวก็เจาะยึดหลังให้แล้วก็เจาะ ยึดตำแหน่งไกให้แล้วก็ยึดหลัง เป็นไกเซฟปีกโรลเลอร์ลูกปืนเป็นรางอลูสิบเก้า สิบเก้า ฝากถึง ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่มีไลน์ผมนะครับ กรุณาอย่าส่งรูปโป๊หนังโป๊หนังเอ็ก ลงที่เครื่อง ไอ ดี หนึ่งสามหนึ่งสามสองห้าสองสองนะครับเพราะว่า ตอนนี้ภายตั้งแต่เป็นเดือนมาแล้วแม่บ้านผมจะเป็นคน คุมออเดอร์ตอบ แล้วก็ทำคิวรางให้ทั้งหมดผมจะไปใช้อีกเครื่องหนึ่ง เพราะว่าถ้าผมไปใช้เครื่องนั้นอยู่มันจะไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลารับออเดอร์อะไรผมจะทำงานของผมคนเดียว ทำงานอย่างเดียวเลยตอนนั้นเครื่องแม่บ้านเขาจะเป็นคนคุม ฉะนั้นแล้วอย่าส่งหนังโป๊ รูปโป๊อะไรมา เพราะแม่บ้านผมเป็นคนดูเครื่องนั้น อันนี้ก็ฝากบอกถึงลูกค้า เอฟ ซี ที่ สนิทสนิทกับผมเป็น ลูกค้าเก่าๆฮะก็จะส่งอะไรมาให้ผมดู ผมก็ชอบนะถ้าผมดูเครื่องนั้นแต่พอดีแม่บ้านเขา จะเป็นคนคุมออเดอร์แล้วก็รับสินค้าแล้วก็ เคลียร์คิวงานต่างๆให้ผมจะไม่ค่อยมีเวลาไปดูผมจะทำงานอย่างเดียว นี่ก็ให้ดู ลูก เดี๋ยวให้ดู ลูก สี่มิล นี่ก็จะเป็นลูกสี่มิล แต่มันจะยาวหน่อย นี่ก็ลูกสี่มิลฮะลึกลงไป ตัวนี้น่าจะเป็น สี่จุดห้า ก็พอดี เงี้ยงโผล่หน่อยหนึ่ง โอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ กับ ปีกโรลเลอร์ สี่สิบ เซนเป็นระบบลูกปืน แล้วก็รางอลู สิบเก้า สิบเก้า โอเคครับ ขอบคุณครับ